คืนนี้ AcharnCho มาเดินอยู่ที่ถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ ไม่เห็นคุณยายขายของอยู่ที่มุม มุมเลยนะ มุมด้านหลังของถนนคนเดิน อยู่ใกล้ๆเสาไฟฟ้า ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าที่จะต่อมาให้คุณยาย คุณยายอาศัยดวงไฟจากไฟถนนเนี่ยนั่งขายของอยู่เพียงคนเดียวลำพัง บริเวณจุดตรงนี้ไม่มีลูกค้าเดินมาซื้อเลย เป็นเหมือนที่ลับตาคนยังไงก็ไม่รู้ AcharnCho ก็เลยเห็นงานฝีมือที่คุณยายขาย เป็นหวายสานซะส่วนใหญ่ อุดหนุนคุณยาย แล้วดูถุงของคุณยายที่คุณยายจะหยิบมาใส่สิ เป็นถุงมือสองที่ใช้แล้ว คุณยายก็นำมาใส่ของที่คุณยายขายเนี่ยให้กับ AcharnCho ซึ่ง AcharnCho ตัดสินใจซื้อคุณยายเนี่ยยังไม่บอกว่าเท่าไหร่ คุณยายอายุมากแล้ว แต่คุณยายก็ยังขยันทำมาหากิน ไม่ท้อต่อความยากลำบาก คุณยายไม่แบมือขอเงินใครฟรีๆ แต่นำสินค้ามาแลกมาขาย เพราะคุณยายเป็นแม่ค้า คิดเงินมาแล้ว ราคาไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ AcharnCho จะให้คุณยาย หนึ่งพันสองร้อย บาท คุณยายไม่ยอมจะทอนเงินให้ได้ AcharnCho ก็เลยบอกว่าถ้าทอนมาก็ไม่ซื้อ คุณยายต้องรับเงินไว้ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นถึงจะซื้อ คุณยายจึงต้องรับไว้
อันนี้หนึ่งพันหนึ่งพัน อันนี้สองร้อย ไม่ทอนอ่ะ ถ้าทอนไม่ซื้อนะ เอาพันสองนี่แหละ ไม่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 ทอน ไม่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 ต้องทอน เอาไปพันสองไปแล้ว จ้า